สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะพบกับช่องแม่แอนสตอรี่นะคะ
สวัสดีค่ะทุกค น
ตอนนี้เราจะพาชมแก่งคันลึมนะคะ เป็นการอัปเดตนะคะ นี่ในช่วงเวลาเดือนมิถุนายนนะคะ
แม่ แม่บอกว่ามึงไปได้
อือฮึช่างเขาลูกเขาเป็นผู้ใหญ่ ปล่อยเขาไปลูก
คุณไง ไปก็ไปไปไหนที่มาที
เวลาบ่ทันได้ใหญ่ลอยน้ำบ่ทันได้แข็ง
ตกอมล่ะ
มันหน่วยมันข้นน้ำแล้วนะลูก นี่นะคะก็จะเจอบรรยากาศนะคะ
นี่ไงเรื่องไหน
กับการ
แม่
หืม
เออพอพอพอยังเหี่ยวก็ยกมือแบบนี้เอ่อยกมือแบบนี้
นี่นะคะก็จะนี่นะคะก็จะเจอ ฝั่งทางนู้นนะคะก็จะเป็นของ
อืม แบบนี้เบิ้งกระจอก
อำเภอสิรินธรนะคะ ก็จะเห็นแกงแล้วเหมือนกันบ้านปักบุงนะคะ
ปาด กระจอกจับเสือเบิ้งกู
อัปเดตเดือนมิถุนาค่ะทุกคนนี่พาทุกคนมา
จับกู
ชมแม่น้ำโมแล้วมาดูเด็กๆนะคะ
วิววิวไง
ขาดเบิดอะตัว
ไป
อืม ขาแห้งเนาะ
ไปเปลี่ยน
ขาแห้งก็สุปีเนาะ
บ้านพ่อแพ้
เออ นี่
บ้าน
แถวนี้มันก็เป็นพระลานหินเนาะ
โอ้ย
เป็นตาดหิน
ตื่นก็ตื่นโพดจะไปเฟ่งลงไปหยังจะกระ
บ้าน พ่อบ้านแม่นบ่นะ อืม
จักแต่ว่าน้ำทั้งๆกับบอันนั้นเด้
อืม
มันคนละขั้นเนาะ
เนาะแม่นอยู่
ง่ายหัว
เอาลงแบบคักเลยน้ำก็ดี
ใส่วัด ง่ายหัว
ป้าแก้วสิไปสอนอยู่พุ่นแน่เนาะเหี่ยววันนี้เนาะ
เออ
ฝุ่นแล้ว หินฝุ่นแล้ว
ภาคเฮียนพุ่นแน่เนาะ
อืม
มองนี้ว่ามองสอนรักน้ำเพียงหัวเข่า
งามไงเนี่ย
มันสิโตกลูก เด็กๆหาหยังกันน่ะ
หาหอยหาหอยตัวหาหอยเชอรี่
หืม
กิน
เบานั่นเบาบ่มวน
เอาบุงวนไอไอว่าเก่งเราว่าเก่งไหนบ่คุย
แน่ออกนี้แห้งจัง <laughs> เดี๋ยวว่ากันเบาบ่มวนค่อยๆเบากัน
อืม
ตัวนี้หินมันลงไปบ่แม่นหรือเขาเอามาใส่บ่นี่
คือ เสือไว้ดูตก
ตัวนี้
ฮะเสือไว้ตุก
เอามาใส่
เสือว่าตกตกตาย
เอานี้มีแต่หินก้อนใหญ่ๆฮะ
เอ้ยเอ้ยกับตาย
ยึดกองม้วนนี่ที่เหลือเป็นหินเก่า
เออ เป็นหินแกงเนาะ เป็นหินแกงเอาเก็บเอาปลาเมื่อย
พ่อบามเก็บหนัง
เก็บผักตบ เมื่อยป่าเมื่อยเสสา
เป็นปลา ปลาสะดูบ่
ข้าวข้าวก็
ปลาปามอับพักรถปลาท้ายปลาปอมปลาปาม
เอ้ยพ่อปอม
นี่เลย
ปอบปอม
ว่าไปเอื้อนเพิ่นบ่แม่นซื้อเพิ่นมาสิฐานหรอก
ใส่พวกปอม
แต่พ่อปามตัว
อายุครับ
ปลาปามเก็บหนังอะไร
อายุ ทำไมใส่เสื้อเร็ว
พ่อปอมพ่อปะ
ถ้าใส่เสื้อมันร้อนปลาปามใส่บอกว่าพอโตปลาปามบ้าป้าวาวแบบนี้ปั๊บปลาปามปลาปามปลาปาม
ๆพ่อปามกะครับอยู่เบ้าหยังกะเบ้าพ่อปามวะ